วันนี้ฉันไปคุยกับเจ้านายมาไปถามเขาว่านี่กะวันตรุษจ,จีนทั้งทีไม่คิดจะแจกซองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักง,งานหน่อยเหรอเจ้านายไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็หยิบซองขึ้นมาปึกหนึง่งปึกบืเริ่มเลยบอกว่าให้เอาไปแจกจ่ายให้พนักง,งานทุกคนโดยทั่วกันแค่ฉันเห็นหน้าซองเท่านั้น ฉันน้ำตาไหลพลากเลยรู้สึกอิ่มเอิบใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกคงจะเป็นซองสีแดงส,งสอดไส้แบงส์สีเทาสินะเปล่าสองผ้าป,ป่ากล็ลอ์ดอกให้เสียงพาษธัน